อย่าหลงเชื่อ เจนนี่รัชนกเตือนแฟนคลับ หลังมิจฉาชีพอ้างชื่อแอดไลน์หลอกคนโอนเงิน ทุกวันนี้มิจฉาชีพมาในหลากหลายรูปแบบจนทำคนสับสนไปหมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ แอบอ้างชื่อ ปลอม เฟซบุ๊ก ปลอมไลน์ จนมีบางคนหลงเชื่อทำให้เกิดความเสียหาย อย่างล่าสุดนักร้องสาวเจ้าของค่ายดังเจนนี่รัชนก หรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ก็ออกโรงโพสต์เตือนภัยแฟนคลับ หลังมีพวกมิจฉาชีพนำรูปและชื่อไปแอบอ้าง โพสต์ใต้คอมเมนต์ให้คนแอดไลน์ร่วมลุ้นรางวัล แต่หลอกให้โอนเงิน โดยเจ้าตัวระบุว่า เตือนภัยนะคะ ตอนนี้มิจฉาชีพปลอมรูป ปลอมชื่อ หลอกให้แอดไลน์ระบาดหนักใต้คอมเมนต์ ในเฟซและเพจของเจนนี่ ห้ามหลงเชื่อและแอดไลน์หรือโอนเงินให้ใครเด็ดขาดนะคะ หากมีข้อความตอบกลับเหมือนในรูปนี้ นั่นไม่ใช่เจนนี่ แต่คือมิจฉาชีพนะคะ ระวังกันด้วยค่ะ งานนี้ก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวค่ะ